ข่าวเรื่องลิขสิทธิ์เพลงของพี่เสกโลโซทำให้รู้ว่างานเพลงคือ Passive Income ที่เป็นการลงทุนเน้นคุณค่าระยะยาวจริง ตอนนี้พี่เสกแกก็ยังได้ค่าลิขสิทธิ์เพลงที่ตกลงกับแกรมมี่อยู่ทุกเดือน ซึ่งพี่เสกแกมีอำนาจการต่อรองกับค่ายเพลงใหญ่เหตุผลหนึ่งคือแกแต่งประพันธ์เรียบเรียงเนื้อร้องทำนอง produce ทำดนตรีเองทั้งหมด เรียกได้ว่าตำนานดนตรีสามชิ้นยุคแรกของของจริงด้วยทำนองเพลงดนตรีเข้าถึงผู้คนส่วนใหญ่ในตลาดแมสเลยเป็นที่นิยมในวงกว้าง ผมตีคอร์ดกีตาร์เป็นก็เพราะฝึกเพลงพี่แกนี่แหละครับ สมัยก่อนไปซื้อหนังสือคอร์ดเพลงมาหัดเล่นเพลงพี่แกเลย เพราะเป็นคอร์ดที่เล่นง่ายสบายหู ผมคิดว่างานเพลงนี่แหละ ถ้าเราแต่งเองถ้าดังขึ้นมาก็กินค่าลิขสิทธิ์ยาวๆ เป็นการ Passive Income อีกทางหนึ่ง ตอนนี้ผมก็เลยหัวใสฝึกแต่งเพลงเองสะสมไว้เผื่อเพลงไหนดังขึ้นมาก็ได้นอนกิน Passive Income ยาวๆเหมือนพี่เสกเลยครับ มาลองฟังเพลงที่ผมแต่งสักเพลงก่อนครับเผื่อเพลงนี้ดัง เนื้อร้องผมแต่งเองทั้งหมดนะครับด้วยทักษะโคลงฉันกาบกลอนกาบยานี่11 กลอน 6 กลอน 8 กลอนสุภาพที่เคยเรียนมาวิชาภาษาไทยเอามาใช้ร่วมด้วยครับ ส่วนเรื่องดนตรีผมยังเป็นศิลปินไส้แห้งอยู่เลยไม่มีปัญญาไปจ้าง sound engineer นักร้องและนักดนตรีมาเล่น backing track ให้ได้ในราคาหลายหมื่นหลายแสนได้ ผมใช้ AI ทำให้ฟรีครับ เพื่อนๆลองฟังดูก่อนนะครับเพื่อติดใจ เพลง Introvert ช้ำรัก นามปากกาผู้แต่งเพลงฮานิบาเดย
ฉันเป็นคน introvert อารมณ์เร็วเดินไปฉันกลายเป็นคนซ้ำเสียทำให้เราความรักของเราได้ไร้ทางจากจุดนี้ เราไม่มีกันและกันอีกต่อไป โอ้ยความรักสมยาวใจโอ้ยเมื่อเราทั้งสองต้องกลายเป็น coexist ไม่มีปฏิทินสัมพันธ์ฉันชู้สาวอีกต่อไป คงต้องแยกทางกันไปตกลงต้องแต่ละคนจะต้องอ่านเห็นอะไรกันไปนั้นได้นอไม่ได้เพราะชีวิตของคงเราใจเดินจากไปว่าใจแตกสลายเอาความเก็บแล้วก่อนเธอ ฉันเป็นคน introvert ยงข้างยังไงฉันกลายเป็นคนเศร้าๆเธอไม่ไร้หัวหูความรักของเราอยู่เธอจะทันนี้เราไม่มีกันไม่กันอีกต่อไปโอ้ยความรักสัญญาจะเอา ย และเราทั้งสองต้องกลายเป็น coexist ไม่มีปฏิสัมพันธ์ฉันสาวๆอีกต่อไป คงต้องแก้แข่งกันไปแต่เป็นต่อกับคนจากลมแห่งแห่มันกันไปน้ำตาไหลมองไม่ได้ของชีวิตใครคุ้มรู้ใจ เดินจากไปไว้ใจต้องสลายบอกความไร้ค่าของเธอ ตามเธอ ต้องจะไปหัวใจตอกสลายบอกความรักแล้วของเธอ